ไม่สวยอ่ะ
เอาฟ้องความยกสูงสุด
นะครับความคืบหน้าวันนี้
ครับวันนี้นะครับผมพร้อมด้วยท่านรองวีรชนบุญทวีและก็ท่านผู้บังคับการจังหวัดลำปางเนี่ย ได้มาที่สภ.แม่ทะนะครับก็ รับรายงานการสืบสวนการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ นะครับก็ในวันนี้เนี่ย ก็ทาง เราได้มีการวิเคราะห์นะครับพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับได้ให้คำแนะนำนะครับโดยเฉพาะการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับเพื่อที่ให้สำนวนมีความแน่น และที่สำคัญเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ เป็นพยานหลักฐานที่ รับฟังได้และให้ศาลสามารถลงโทษผู้ต้องหาได้ นะครับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเน้นนะครับการใช้นิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก นะครับประกอบกับคำให้การของพยานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลนะครับพยานแวดล้อมกรณีนะครับรวมทั้ง ทางพ่อแม่ ผู้ต้องหารวมทั้งคำให้การผู้ต้องหาด้วยนะครับก็เป็นพยานหลักฐานซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน เก็บ ข้อมูลได้ เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ได้สอบสวนพยานไปประมาณเจ็ดปาก นะครับก็คงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้สำนวนแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะเตรียมส่งฟ้องผู้ต้องหานี้ต่อศาลต่อไปครับ
เบื้องต้นมีการรับสารภาพอะไรบ้างครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับนะครับสารภาพว่าได้ทำการ ฆ่าผู้ตาย นะครับแล้วก็นำศพมาทิ้งนะครับคาดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านผู้ว่าการและก็ทางผู้กำกับเนี่ย คงจะพาผู้ต้องหาไปนำชี้สถานที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพนะครับถ้าผู้ต้องหายินยอม นะครับถ้าผู้ต้องหายินยอมเนี่ยก็คงจะไปนำชี้ที่เกิดเหตุในวันพรุ่งนี้ นะครับส่วนพยานหลักฐานอื่นๆนะครับก็คงจะต้อง สืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะครับ
ปมสาเหตุการสังหารครับท่าน
ในเบื้องต้นนะครับก็คงจะเป็นการ ขัดแย้งในเชิงธุรกิจบางอย่างนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังหาข้อมูลในการพิสูจน์ว่า ตรงตามนั้นไหมนะครับ
ครับเบื้องต้นเราพบผู้กระทำความผิดเพียงคนเดียวใช่ไหมครับเบื้องต้น
ก็ยังไม่ปักใจว่ามีผู้ต้องหาทำคนเดียว นะครับแล้วก็ผู้ต้องหาก็ยังไม่ให้การเกี่ยวกับหญิงสาวน้องปิงปองที่หายตัวไป นะครับคงจะต้องมีการสอบผู้ต้องหาต่อนะครับว่า น้องปิงปองหายไปไหนยังไง
ครับ
นะครับ
คือแสดงว่าตอนนี้ก็คือน้องปิงปองนี่คือยังไม่ทราบใช่ไหมคะไม่ทราบเบาะแสใช่ไหมคะ
จากการการสอบสวนของตำรวจ
ก็มีมีข้อมูลข่าวสารบางอย่างนะครับที่ส่งมาถึงลุงของน้องปิงปองแต่เราก็ไม่เชื่อนะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นของน้องปิงปองจริงๆนะครับคงจะต้องขอเวลาตำรวจทำการสืบสวนแล้วก็พิสูจน์ทราบให้ชัดเจนนิดนึงว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ
ครับเบื้องต้นเรามีมีเบาะแสเบื้องต้นไหมครับว่าว่าน้องเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าอาจจะถูกเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงต้องตรวจพิสูจน์ต่อไป นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะจะเอาสุนัขตำรวจ นะครับแล้วก็พร้อมทีมงาน สืบสวนและนวพเนี่ยลงสแกนพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนว่า ว่าตกลงว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือว่า น้อง ถูกกักขังนะครับหรือว่าสูญหายไปยังไงนะครับ
พฤติการเบื้องต้นที่ผู้ต้องหาสารภาพเนี่ยเขาเป็นการล่อลวงหรือว่ามันเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่มันเกิดการฆ่าครับ
ก็ในในเบื้องต้นเนี่ยก็คือเอ่อน่าจะมีการเตรียมการมาล่วงหน้านะครับเพราะมีการนัดหมายนะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะลบพยานหลักฐานบางอย่างโดยเฉพาะพยานหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางเทคโนโลยี นะครับทางโทรศัพท์นะครับ
อย่างโทรศัพท์ตัวของของผู้ตายเนี่ยเราเราพบพบไหมครับท่านหรือว่า
ตอนนี้กำลังใช้เทคนิคดำเนินการอยู่ครับ
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุแล้วครับท่าน
ก็ในในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบอาวุธที่ที่ใช้อยู่นะครับก็คงจะต้องมีการสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติม
ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นอาวุธแบบไหนใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ